ก็มีการต่อเติมนะคะตรงนี้ มีการต่อเติมนะคะ ต่อเติมทำที่จอดสะพานกันเนาะ เราก็จะเดินกลับนะคะพี่น้อง Thank you everyone come to support Tang-danna Channel. Thank you so much today. Very beautiful day today. สวยงามมากนะคะวันนี้ มาอีกแล้วผัดไทย <laughs> สวัสดีผัดไทย ขอบคุณมาก มาอีกแล้วผัดไทย ขึ้นไลฟ์ให้มันหมดทุกบ้านเลยผัดไทย <laughs> หลายหลายวันละ <laughs> วิ่งจนตาลายใช่ไหมก็อย่าวิ่งมากดิ วิ่งเบาๆหน่อยอย่าวิ่งมาก ก็ออกมาเดินเล่นเนาะวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะวันนี้ ก็เลยมีโอกาสได้มาขึ้นไลฟ์เล่นๆนะคะ ขอบคุณผัดไทยจ้า ก็ระมัดระวังสายตานะ สายตานี่สำคัญเนาะนี่ก็ไม่ค่อยสบายหลายวันแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วข้อมือก็เคล็ดจิ้มไม่ได้ค่ะข้างขวาด้วยเนาะ2 วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว แย่เลยแล้วก็พอมาวันจันทร์อังคารทำงาน2 วันแล้วก็ลาป่วย เอ้ยไม่ใช่ลาป่วยสิ ลาพักร้อนอีก2 วันเมื่อวานกับวันนี้แล้วก็บวกวันเทศกาลเนาะเทศกาลแล้วก็ยาวไปถึงเนาะวันจันทร์แล้วค่อยกลับไปทำงาน มันเบื่องาน เบื่องานไม่เบื่อแต่เบื่อเพื่อนร่วมงานเนาะมันก็เลยแบบทำให้เราไม่มีกำลังใจในการทำงานเนาะมันก็เป็นโรคเบื่อหน่าย ไปแล้วใช่ไหม นี่ก็เหมือนกัน นี่ถ้า3 ทุ่มเรามองไม่เห็นแล้วโทรศัพท์น่ะหน้าจออ่ะ3 ทุ่มนี่เขาจะปิดตาอัตโนมัติ มองไม่ได้แล้ว บางทีเราอยากดูหนังเนาะเราอยากดูหนังดูไม่เห็นเลยจออ่ะก็จะมีตากระจกมาปิดเลยนะ มองไม่เห็นเลยนะ3 ทุ่มเนี่ย ก็ต้องเลิกดูโทรศัพท์ ก็เนาะอายุด้วยอายุด้วย ด้วยอายุของเราด้วยอะไรด้วยเนาะขอบคุณค่ะ Thank you so much, everyone. Thank you come to support Tang-danna Channel เนาะ Today beautiful day, beautiful day นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ก็ไลฟ์ให้มันจบทุกบ้าน เดี๋ยวไลฟ์ลงไลฟ์ต่างแดนแล้วก็จะไปซื้อกับข้าวเนาะไปหาดูไข่มันจะแพงถูกขนาดไหน โอ้ยชีวิตผัดไทย เป็นแม่บ้านก็ลำบากอีกอย่างหนึ่งทำงานก็ลำบากอีกอย่างหนึ่งเนาะมันคนละลำบากกันเนาะลำบากคนละแบบกัน ทำงานมันก็ปัญหาเยอะแยะปัญหาหลากหลายอย่างเนาะนั่งอยู่ตรงนี้มันไม่มีแดด มีลมมาเนาะ มีลมมาเย็นตุ้ยจ้าตามสบายเลยผัดไทย นี่ก็ขึ้นไลฟ์เปิดการมองเห็นให้เรา เพราะเราก็อย่างว่าเนาะบ้านเมืองเราก็ <laughs> บ้านเมืองเราก็ไม่ค่อยจะปังๆก็เลยต้องเอาไลฟ์ช่วย เอาไลฟ์ช่วยบ้าง ก็หวังว่า FC support Tang-danna Channel. Thank you so much support subscribe. Thank you, thank you. Today I'm semester, I'm not work today. That's why I have time streaming. ก็ฝั่งโน้นถ้าเราไปฝั่งโน้นนะมันจะไม่เห็นฝั่งนี้เนาะมันจะย้อนแสง เราก็เลยต้องมาฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้